น่าเด็กเลิกเรียนแล้ว ไหนมาแม่ถามสิ ไหนวันนี้คะ เป็นไงคะเรียนว่ายน้ำ
สนุกมาก
ฮะ
สนุกมากเลย
ไม่กลัวแล้วเหรอ ครูสอนอะไรบ้าง ครูสอนฮะ
ตีขา ตีขาแล้วก็ทำแบบนี้ด้วยตีขา
อ๋อให้ตีขาในน้ำมาเหรอแล้วทำอะไรอีกคะ
แล้วก็พลิกตัวแล้วก็ลงน้ำค่อยๆเดินไปหาครูผู้ชาย
อ๋อเดี๋ยวขยับมาทางนี้สิแม่ไม่เห็นน้องคุณเลยนะนะให้ทำอะไรให้ทำอะไรอีกนะ ตีขาขยับตัวแล้วทำอะไรอีกฝึกกั้นหายใจไหมได้ฝึกไหม
ไม่ได้แค่เป่ามันน้ำ
ฮะ
ได้แค่เป่าน้ำ
เป่ายังไงอะคะ <laughs> คุณครูแค่ให้เป่าน้ำอะเหรอเอาแล้วไม่ได้ฝึกยังไม่ได้ฝึกกั้นหายใจในน้ำเหรอ
ยัง
อ๋ออยากเรียนอีกไหม
ฮะ
อยากเรียนอีกไหมคะ
อยาก
อยากเรียนเห็นไหมเห็นไหมแม่บอกแล้วว่าน้องคุณจะชอบ
สนุก
<laughs> สนุกใช่ไหมอยากไปเรียนอีกเอออย่างนี้ค่อยดีหน่อยแล้วน้องคุณได้ใส่แว่นว่ายน้ำไหม
ใส่แต่มันชอบหลุด
มันชอบหลุดเหรอมันหลุดยังไงอ่ะ นก
พอใส่แล้วมันชอบหลุดน้อง ก็กดไปแต่มันก็หลุดอยู่ดี
เอาแล้วน้องคุณไม่ได้ให้ครูดึงให้เหรอที่แม่บอกอะว่าแบบสวมเราแล้วให้ครูดึงให้มันตึงๆอ่ะจะได้ไม่หลุด
ค่ะไม่ได้ให้
ได้บอกไหม
ไม่
ไม่ได้บอกทำไมไม่บอกล่ะคะมันจะได้ตึงๆ
ลืม ลืม ลืม
พี่หนุนมาทางนี้อย่าไปเล่นหน้าต่างหรอกเนี่ยสนุกเลยติดใจ ไม่กลัวแล้วสิกลัวไหม กลัวไหมตอนแรกกลัวไหม กลัวแบบ กลัวไหมไม่กลัว
แต่มันเสียวตอนลงน้ำนี่แหละ
เสียวยังไงอ่ะมันเป็นยังไงถึงเสียว
แบบ มัน เหมือนมองไม่เห็นมันเหมือนมองไม่เห็นแต่คุณครูให้มองข้างหน้ามองเห็นหมด
เหมือน อ๋อเหมือนมันลึกใช่ไหมน้องคุณไม่กล้าลงใช่ไหมกลัวจม
แต่ยังไงก็ไม่จม
ทำไมถึงไม่จม
เพราะว่าสระมันเท่าขาน้องคุณเลย
อ๋อภาษามันไม่ท่วมหัวใช่ไหม <laughs>
ดาริน4 ขวบไม่รู้ทำไมดารินว่ายได้
เหรอดารินว่ายน้ำเป็นแล้วเหรอก็เขาไปเรียนว่ายน้ำมาไงแม่บอกให้น้องคุณไปเรียนเวลาไปเที่ยวจะได้ว่ายน้ำเป็นจะได้ไม่กลัวน้ำ ดูป้าทำให้ดูดูป้าทำให้ดู <laughs> ดูป้าทำท่าว่ายน้ำให้ดูนะ <laughs> ไหนพี่นนท์อยู่ไหนพี่นนท์
อยู่ทางนี้
มาทางนี้มาทางนี้
แม่นี่ไงที่น้องมันเช็ดตัว
ไหนคะ อ๋อเดี๋ยวมันเปียกต้องเอาไปพึ่ง
ทำไมหันมาทางนี้อ่ะ
ไปพึ่งลมไว้ก่อนไม่ได้พี่นนท์ต้องมาทางนี้หรอก
ขี้เกียจเลย
งั้นแม่ไปแล้วนะ ไปเล
แล้วแม่
ย
ไม่ได้ติดไอ้นี่
<laughs> อะไรคะ
ไม่ได้ติดต้องเอาแบบใหญ่ๆ
อ๋อ อ๋อเอาเหรออ๋อเดี๋ยวแม่เอาอันใหม่ให้บ๊ายบายกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่นนท์อ่ะบายเลย